น้ำยาหม้อน้ำเนี่ยที่มีลายสีเนี่ยสามารถเติมผสมกันได้ไหมคุณสมบัติก็ไม่ต่างกันน้ำยาหม้อน้ำบางตัวไม่ทนกับการกัดกร่อนสารพวกนี้มันจะทำปฏิกิริยากับพวกชุดเสื้อสูบและฝาสูบ สวัสดีครับ ผมเจริญไม่มาครับครูฝึกประจำศูนย์บริการของบริษัท Honda V Group นะครับวันนี้เราก็จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องน้ำยาหม้อน้ำเนี่ยที่มีลายสีเนี่ยของที่ลูกค้าถามว่าสามารถเติมผสมกันได้ไหมนะครับสำหรับรถยนต์ฮอนด้าของเรานะครับก็ต้องบอกก่อนว่ามีสีเขียวซึ่งเป็น Type 1และสีฟ้าซึ่งเป็น Type 2ก็สามารถเติมผสมกันได้นะครับเติมผสมกันได้นะครับ ต้องบอกว่าคุณสมบัติก็ไม่ต่างกันก็คือช่วยป้องกันการ กัดกร่อนแล้วก็เขาเรียกว่าระบายความร้อนของเครื่องยนต์เหมือนกันนะครับแต่ก็จะต่างกันตรงที่ว่า คุณสมบัติของเสื้อสูบนะครับบางทีอาจจะเป็นแบบเหล็กหล่อหรืออาจจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเสื้ออลูมิเนียมหล่อขึ้นมานะครับมันอาจจะ ไม่ทนกับการกัดกร่อนนะครับ ของน้ำยาหม้อน้ำบางตัว ครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ควรจะใส่ให้ตรงรุ่นหรือตรงสีจะดีกว่านะครับ ครับในกรณีที่ เกิดการฉุกเฉินในกรณีที่จะต้องเติมน้ำยาหม้อน้ำนะครับ ที่ ไม่ตรงสีในรุ่นนั้นๆไม่ว่าจะเป็นสีเขียวสีน้ำเงินหรือสีชมพูนะครับของค่ายอื่นครับก็สามารถเติมได้นะครับแต่ต้องบอกว่าเป็นกรณีฉุกเฉินเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าคุณสมบัติของน้ำยาหล่อเย็นเนี่ยแต่ละค่ายเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับอย่างที่บอกไปก็คือเสื้อสูบหรือว่าฝาสูบต่างๆเนี่ยภายในเครื่องยนต์เนี่ยก็อาจจะ เขาเรียกว่า มันหล่อไม่เหมือนกันนะครับบางทีก็จะเป็นหล่อจาก เหล็กหล่อหรืออาจจะเป็นของเสื้ออลูมิเนียมนะครับซึ่งพวกสารพวกนี้มันจะทำปฏิกิริยากับพวกชุดเสื้อสูบและฝาสูบนะครับเมื่อเติมไปแล้วนะครับแนะนำว่า ให้กลับมาเปลี่ยน น้ำยาหม้อน้ำนะครับให้ตรงรุ่นนะครับตรงสีรุ่นจะดีกว่านะครับตามคู่มือซ่อมของ Honda นะครับเพื่อความปลอดภัยแล้วก็เพื่อยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ให้อยู่ยาวนานต่อไปครับ
ขอกราบขอบพระคุณครับท่านทั้งหลาย